Good morning ตื่นขึ้นมาก็เจ้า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  มาฟัง เสียงนกเสียงกานะคะ ยินดี ค่ะยินดีต้อนรับมาดื่มน้ำชากับวิวีใครอยากดื่มกาแฟก็ สั่งได้นะคะ เนาะดื่มชาขิงมัน มันได้กลิ่นขิงแล้วมันวิชอบมันเป็นอะไรชอบสมุนไพร บ้านเราเนาะสมุนไพรเปลี่ยนมุมวันนี้เปลี่ยนมุม มานั่งดื่ม มีหลายมุมค่ะ <laughs> นั่งดื่ม แล้วก็ผ่อนคลายเสียงดนตรี รีแลกซ์สมองนะคะอย่าไปเอาสิ่งหนักๆบางที บางคนเวลาเครียดแล้วไม่รู้จักพักสมอง ท่านก็จะมี โรค แทรกซ้อนแทรกซึมเข้ามานะคะ ฉะนั้นเราอยากจิตใจดีเราต้องผ่อนคลายนะคะ อย่างมีคนมาด่าก็ไม่ต้องไปด่าตอบ <laughs> ด่าเลยอยากด่าลมด่าแรง ถ้าเราไม่รับมันก็จะเข้าเขาเหมือนเดิม เขาก็จะไปหามุดช่องนั้นช่องนี้ นะคะเราฝึกสมาธิ มาด่าเรา เราก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะอุ๊ย นางตกใจเลยนะ นะนางตกใจเลย นะคะมุม รีแลกซ์ให้ พลังงานสมองปลอดโปร่งเช้าๆอย่าเพิ่งไปรับสิ่ง ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมานะมุม ขายบ้านแล้วก็จะกลับแล้ววิก็จะไปนั่งอยู่ เฉียงนาหนูนะวิ เถียงนายี่สิบห้าไร่จะไปอยู่บ้านสวนค่ะ แล้วก็ตอนเย็นๆบางครั้งก็อาจจะกลับเข้ามาบ้าน ในขอนแก่น อยู่เมืองไทยก็มีบ้านอีกสองหลังนะคะต้องไปหา มันถึงเวลาเห็นไหมนะรถ เช้าๆวันนี้รถ ผ่านบ้านมีรถบูธผ่านบ้านมองเห็นแวบๆขนาดอันนี้หกโมงมืดตื้อๆนะคะเราพักผ่อนสมองเช้าๆแล้วก็ สูด หายใจลึกๆแล้วก็ผายออกมา วันนี้มาทางสุขภาพนะวิวี มุมกาแฟโรแมนติกแถวสันจุดเทียน มีทุกมุม <laughs> เทียน เวลา ที่เมืองนอกเวลา โรแมนติกนะคะ หน้าหนาวนี้เขาจะจุดเทียน ทำให้ความอบอุ่นในแสงเทียนนะคะ แต่เวลาเสร็จสิ้นเราก็อย่าลืมดับนะคะ บ้านเราเผลอเลยจุดจุดธูปเทียน เอาไว้ บางคนก็จะไหม้บ้าน แต่อันนี้มันเป็นเทียนนี้ถ้าหมดก็หมดเราก็มี ก็จะมีกล่อง ใส่ไว้ในแก้ว ป้องกันไม่ให้ไหม้นะคะ ดื่มน้ำชาขิงค่ะ ใครอยากได้กาแฟก็บอก ใครอยากได้โอวัลตินก็บอก <laughs> นะคะ ดูสิว่า คนเราชีวิตมันก็วุ่นวายยุ่งยาก ภาระและหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ เราต้องทำงานเราต้อง อย่างนั้นอย่างนี้อย่าง นู่นนี่นั่นสารพัดประประโยชน์ปัญหานะคะ เรา งานจะสอนลูกเสมอว่า มีลูกชายคนเดียวค่ะ คุณหมอบอลนั่นแหละ สอนลูกบอกว่า อย่า Vivi เป็นคนแบบว่า เลี้ยง ลูกตั้งแต่เลี้ยงลูกนี้เราต้องเป็นแบบอย่างไม่ตามใจนะคะ <laughs> สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรเราก็จะดูอยู่ห่างๆแบบ ห่วงๆนะคะ ไอเดีย ตื่นขึ้นมาแล้วก็ หน้าที่ Vivi ตอนนี้ก็เตรียมแต่บ้านนะคะ บางที บริษัทเขาพาคนมา เดี๋ยวถ้าขายได้เร็วๆจะแจ้งนะคะ ดูดูรอบๆบ้านไปก่อนมันเช้า ขายได้เร็วๆจะแจ้ง อันนี้เรายกให้บริษัท เขาขายเขาก็จะโทรมาบอกว่าวันนี้จะ บริษัทนี้ฉลาดเนาะเขาเขานัดมาทีเดียวแบบว่าจะจะมีคนมาดูบ้านห้าคนเขาก็นัด ครั้งเดียวเลยอย่างนี้ค่ะ สาธุสาธุขายได้เร็วๆกลับบ้านเรารักรออยู่ เนาะ กลับบ้านเรา รักรออยู่ ก็เปิดได้สองปีคุณหมอบอลก็ เขาก็ สัตวแพทย์ค่ะเปิดร้าน ด้วยค่ะ เยื้องๆทางเซ็นทรัลนั่นแหละ ขอนแก่นค่ะขอนแก่นถนนมิตรภาพ ไปเยี่ยมได้นะคะบางทีก็ ช่วย คุณหมอบอลเขา เปิดร้านอาหารสัตว์ เปิดร้านมีเพื่อนคนหนึ่งช่วยไอ อ่าเปิดร้านอาหารสัตว์แล้วก็เขาเรียกอะไร อาหารน้องหมาน้องแมวตัดขนหมาขนแมวครบวงจรค่ะเขา เปิดที่ขอนแก่นนั่นแหละค่ะ เมามอยหอยสังดื่มน้ำชาหมดแล้วก็ ถึงไป ทำธุระนะคะก็ ทำนู่นมุมนั้นมุมนี้นะคะวิวี ต้องดูแลให้มัน perfect ตลอดบ้าน ไม่ให้ฝุ่นจับ บ้านเพราะว่า เราต้องทำ แล้วก็ส่วนตัววิเป็นคนชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ทำ เตรียมพร้อมเสมอนะคะ ถ้า บริษัทบ้านเขาจะมาดูเขาก็เราก็เอากุญแจ ให้เขาวิก็จะออกไปเชิบเชิบข้างนอกอะไร นู่น ฝรั่งก็ต้องตื่นเช้าไปทำงานแล้ว let's go แล้ว บางคน ห่อแซนด์วิชห่อข้าวห่อน้ำไปทำงานแล้วฝรั่ง ตื่นเช้าจนติดเป็นนิสัย ตื่นมา ผ่อนคลายแล้วค่อยไปรับฟังก็รับฟังก็ ไม่ค่อยไป ก็ไปให้กำลังใจ เพื่อนๆเราแต่ละช่องนะคะ อะไรที่ตั้งใจนะคะเราก็ต้อง ทำก็ค่อยทำไปกฎระเบียบของ YouTube มันก็เยอะเนาะ ใครจะ <laughs> ใครจะมา ช่วยวิวินี่ใครจะมาสอน เดี๋ยวจะ ของขึ้นก็จะขึ้นไล่ <laughs> มานะคะ love love เพื่อนทุกคนสาธุ ทำอะไรถ้าใส่อกอกใส่ใจลงไปมันก็ดีหมดค่ะ สิ่งไม่ดีเราไม่ต้องไปใส่ใจถูกต้อง ใส่ใจแต่ เรื่องดีๆนะคะเพราะว่า คนไหนที่เอาเรื่องไม่ดีมาใส่สมองมันก็ คนละอย่างไม่ให้ค่าค่ะ คุณไม่รู้จักฉันคุณมาไหว้ฉันคุณคือใคร เจ้าเป็นไผจังสนะนะ เดี๋ยวถ้าโดน แต่คนนิ่งๆนะวิวิราศีสิงห์นะ น้ำนิ่งไหลลึกนะ ถ้าได้ ถ้าได้ว่าแล้ว กลัวทั้งไทยและฝรั่งนะ ปากดิฉันกินพริกกินเกลือด้วยค่ะ แสบทั้งแสบทั้งแสบเด้อ ฝากไว้นะคะ ไม่รู้จักแล้วอย่ามาว่า Vivi นะ ครอบครัว Vivi มีความสุขค่ะ ตอนนี้เกษียณแล้วเตรียมขายบ้านแล้วก็เก็บกระเป๋ากลับทนตัว หอบเงินกลับบ้านทนตัว รักๆทุกคนเพื่อนมามา ดื่มน้ำชาให้หมด มาเลยไปเยี่ยมเลยนะคะที่ขอนแก่น ยินดีต้อนรับ